โอเคก็โอเคนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับมิวเกมเมอร์ทีวีตอนนี้คุณอยู่กับเกม Shadow Fight ตอนนี้คุณ ก็มาอยู่กับเกม Shadow Fight นั่นแหละโอเคก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาให้สอนนะครับสอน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 จุดด้านหน้าซ้ายขวาซ้ายขวากูรู้กูรู้กูรู้ ซ้ายขวานะกดต่อยกดต่อยแล้วก็เตะกดเตะกดเตะเหมือนกูไม่พอใจไงไม่รู้ โอเคเขาบอกให้เตะแล้วต่อย แล้วก็ต่อมา ไปไฟ ชื่อ โอเคก็จับต่อย โอ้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  หือ อ่ะ
ครับ
โอ้ชนะแล้วรอบแรก เมื่อกี้ที่ผมว่าเฮ้ยฮ่านั่นไม่ต้องสนนะครับ ก็มันมีคนมาแล้วมีคนมาบอกอะไรไม่รู้ โอเคมาเล่นต่อเลย เอ้ย ยากจัง ชนะละ อะไรเนี่ย What the fuck?
โอเค เอ้ย โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่อาจจะพูดอะไรมากนะครับ เพราะมันจะเงียบเอาอาวุธ เอ้า กูหาย ออก ย่าเหย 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 ว่าววันนั้นเลย โอ้ โอ้ โอเค โอเค ต่อไปก็ โอ้ย น่าช้าจริงเว้ย อะไรเนี่ย เอ้ย มาสู้ตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวออกก่อน แต่ไม่เอา โอเค มามือเปล่าเจอมีด Oh shit. อุ้ยสโลว์ โอ้ What the oh shit. เนี่ยไม่บลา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  อะไรไม่รู้ อ๋อ double click อ๋อเนี่ย เขาบอกว่าให้กดลง กดลง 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 เอ้ย ไม่เล่น ไม่เล่น อ่ะ กดลงค้างไว้ แล้วก็ตีนสองที แล้วติดกันทำไมวะ กูไม่ถึงเนี่ย เหมือนขาจะยาว แต่แม่งก็ไม่ถึงจังไรเหลือเกินบักหานี่ ปลดล็อกออโต้กัน โอเค เดี๋ยวผมไปไอ้นี่กัน ไปรับ quest โอเค แล้วกูจะเข้าไปทำคลังวุธทำไมวะ โอเค
ที่เป็นศูนย์กลางของเมียได้ในวันนี้นี่ครับ จัดการได้ง่ายดายเลยนะครับ เตรียมกาใส่น้ำมารังงานฉันด้วย รับทราบครับ มานอกทำอะไรอยู่ อยู่กับกลุ่มผู้เข้าแข่งขันครับกำลังพูดคุยกับผู้เข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ โอ้ เป็นเรื่องของโคกะโตโลนั่นเหรอ มีบันทึกที่คล้ายๆกันในเอกสารโบราณนั้น ที่จะเป็นพูดถึงพระปรอาจารย์สายสำคัญ
ปรากฏการณ์สายสำคัญ
ในเอกสารโบราณบอกว่าต้องอาศัยความเชื่อใจและสายสัมพันธ์ของกลุ่มผู้กับโปเกมอนในระดับสูง
อ้าว ไอลิ้นบาด
นอกจากนี้ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับความสามารถของตัวโปเกมอนเองด้วย
ไอตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ดูเหมือนว่า
กูขอเรียกว่าไอเลีย
ตัวผู้แข่งได้
ไอเบิร์นดาบก็ได้
เกิดขึ้นกับ
กูไอเบิร์นดาบ จะเบิร์นทำไมวะ
อาจจะเป็นเรื่องโซลฟี
เฮียแม่งจะเบิร์นให้ลิ้นหักเอ้ยลิ้น
เริ่มต้นที่ทำให้ตัวโอกา
โอ้ย เรียกมันยังไม่รู้
ความสามารถนี้ก็ได้
โอ้ชิต
และซากิคือ จะผสมกึ่งกลางนั้นออกมา
โอ้
ที่จะถือว่าแข่งนั้นบางทีมันอาจจะเป็นตามที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วก็ได้
ฟัก โอเค
รีบติดตั้งเร็วเข้าก็ร้อนซะถอดเสื้อเลย
โอ้ย ทีโอ้ยทีไม่ถึง อ่า
ส่งแค่นี้พอแล้วล่ะ แต่คุณวาดาลีกำลังรออยู่นะสิยิ่งไปกว่านั้นก็ถูกกำลังจะเข้าพงหญ้า แฮร์รี่มารอนขอบคุณมากนะโล่งออกไปทีแล้วที่ได้เจอกับทุกคน ไม่เหมือนกับคุณแอลลี่ของฉันเลยแฮร์รี่มารอนของทางนี้น่ะเหมือนกับเขาเลย
โอเค
นี่บารอนจัง ถ้ามีเรื่องอะไรที่พวกเราพอจะช่วยได้ก็บอกมาเลยนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรพวกเราก็จะช่วย
โอเคมา
คุณจะรู้
หน้าตามันโรคจิตใช่ไหมเลยว่ะ เห็นแล้วก็ขนลุก ขนลุกไม่ได้เพราะอะไรหรอกกูหนาว เอ้ย
ขอบคุณมากนะเซรีน่าเอริก้า วันนี้สนุกมากเลยล่ะ
เอ้ย เอาหลบหลบหลบ คิดว่าหลบได้จะพ้น
เข้ามาถึงตรงนี้เพียงอย่างเดียว
ต้ม
พวกเราจะต้อง
โอเค ฟันขาฟันขาฟันขา ฟันขาฟันขา
นะจะได้
เชิด
เขาถึงมากๆเลย น้ำใจกันนะ รู้สึกแบบนี้
เปล่า
ลิซาดอน อีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียวก็จะรวบรวมได้แล้ว ง่ายซาโตชิคุงสินะ
เอ้าระดับแรงนี่ว่า
คุณคือ
ฉันชื่อเฟดาลีนะ
ฮะ คนที่มานอนพูดถึง
แหมรู้จักมานอนคุณด้วยงั้นเหรอ
นะ เพิ่งจะแยกกันเมื่อกี้นี่เองครับถ้ามานอนแล้วก็กลับไปที่โรงแรมแล้ว
ฉันอีกครั้งก็คือเธอต่างหาก
ผมเหรอ
ขอคุยด้วยหน่อยจะได้ไหม ลิซาดอนแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะ
โอเค ก่อนจบขอซื้อของก่อน
ยังใหม่นะ
เอ้ยขอซื้อเกาะ ไปสู้ไอ้
เรื่องที่จะคุยด้วยนะ
ครั้งสุดท้ายก่อน มาแค่ชุดเกาะก็พอละ
ไม่ว่ายังไง คงจะพูดไม่หมดหรอก โกรธที่ผมไม่กลับมา งั้นเหรอครับ แล้ว ฉันได้ยินมานะ
โอเคมา
ว่าเธอกำลังร่วมมือกับคุณซูนาลี ผมจะไม่ทำให้คุณต้องเดือดร้อนหรอกนะครับ ว่ากันว่าถ้าใช้การวิวัฒนาการร่างเมกาจะได้มีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก
นะ
คนที่ต้องการนำพลังไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องก็มี
เข้ามา ตั้งท่าอยู่ได้โคตรนานเลย
ไปอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ผมกลับไปไม่ได้ ผมต้องมุ่งไปที่นั่น มากกว่าก่อนหน้านี้
คุณจะเอาส้นตีนไหมครับ
จะได้คุณกลับมา
เอาเข่าไปกิน กูจัดตีน
ผมต้องทิ้ง
แหลกๆดีกว่าตีน
ทำตามที่ต้องการครับ ฉันอยากคุยเรื่องแข่งในครั้งนี้เรื่องการถูกสะสมเธอกับเธอนะ
กระเด็นเลย
เรื่องปรากฏการณ์แสนสำคัญสินะครับ
โอ้ปรากฏการณ์ไหนสำคัญ
นะ แล้วต้องการท่านไปที่ตรวจสอบใช่นะครับ
พลังนั่นวิเศษไปเลยนะ ลองไปดูความเป็นไปได้ของใหม่ของมนุษย์กับโปเกมอนและยังเป็นผู้ชี้นำประตูโลกในอนาคตอีกด้วย ฉันสนใจเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ของมนุษย์กับโปเกมอนและการวิวัฒนาการร่างเมกามากเลย ถ้าการแข่งปีกจบลงเมื่อไหร่ฉันอยากจะคุยรายละเอียดกับเธอสักหน่อย ได้นะ
มีแต่ตีนนั่นแหละกูนี่
ถ้างั้น ในวันพรุ่งนี้พยายามเถอะ
เอาตีน แจกส้นตีนกูไม่ใช้หมัดก็ได้อาวุธมันโหดเกิน
มาโน่น นี้แต่ดีๆกันหน่อย
อุ้ยคิดที่ข้อ
พรุ่งนี้อาจจะมีอะไร
เดี๋ยว
เกิดขึ้นตัวเธอและรีบมาลองด้วย พลังก็จะรวบรวมพ วิวัฒนาการร่างเมกามาได้แล้ว
กระเด็นสะนอไปไง อาชีพมันสำเร็จ ใช้แต่เท้า โอเค
การแข่งขันคาร์ลอสลีกณเมืองเมียเร่เริ่มร้อนแรงมากขึ้นแล้วครับและที่สุดก็ถึงรอบ final การแข่งรอบชิงชนะเลิศครับ
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่น Shadow Fight อีกก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ โอเค งั้นก็สำหรับครั้งนี้ก็ขอไปแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ในการแข่งคาร์ลอสลีก
ไปแล้ว